ปั่นจักรยานสบายความ
หนองเหล็ก หนองซำหนองเหล็กเสร็จแล้วเรียบร้อยสวยดีดูแล้วครับสวยงามตีเส้นเรียบร้อย ยางเต็ม ผ่านไปผ่านมาก็ เช่นนี้ครับหนองเหล็ก แล้วก็คุณอินนะครับออกไปหนองซำ เนี่ยเรียบร้อยสวยงาม ตอนนี้ใช้งานได้แล้วครับ ก็สัญจรได้สะดวกครับ อืม
วัวยังเดินสบายเลย
เออเดินนิ่มๆเลย
วัวเดินสบายเลย
อืม จะเอ โว้ย เออมวนนะ
เจ้าจะคนมาเลย
ขอบคุณนายกประเสริฐสุขจิตครับ โครงการจัดสรรมาให้ชาวบ้าน
โอเค
อ่าบ้านหนองเหล็ก อ่าไปคุณอินไป บ้านหนองซำไปกับโพตะกลางสะดวกสบายครับเส้นนี้ทะลุเข้าหมู่บ้านผ่านอบตได้ นะครับ ขอบคุณครับ